بسم الله بسم الله.
สนับสนุนโดย
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอับดุลฮามิดดาราชัยนะครับกับรายการฮะฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮะฟิซโลกนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์นะครับเราก็กลับมาพบกัน กับการ ให้ข้อมูลข่าวสารกับการบอกเล่าเก้าสิบนะครับเรื่องของอัลกุรอาน กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง ในรอบสัปดาห์ในรอบเดือน แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกันตรงนี้นะครับก็ ต้องใช้คำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ แล้วก็การดำเนินชีวิตของเรานั้น เราหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องถูก ทดสอบนะครับเป็นอิคติบาร เป็นอิบติละนะครับก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือเสียสละกันกับการช่วยเหลือ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงราย ที่อำเภอแม่สายแล้วก็ที่อำเภอเมืองแล้วก็อีกหลายตำบลนะครับ ที่ได้รับบททดสอบตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วเราขอดุอาให้กัน ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า หน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆมูลนิธินะครับก็ระดมทุนระดมร่างกายกับการที่จะไปช่วยเหลือกันแล้วก็แม้กระทั่งมัสยิดองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็คนต่างจังหวัด เราช่วยได้ตรงไหนช่วยนะครับเรามีร่างกายที่แข็งแรงเราไปช่วยเราเห็นภาพแล้วต้องบอกว่า น้ำเนี่ยท่านต้องเรียกว่าถ้าภาษาอาหรับน่าจะใช้คำว่าอาเซล เซลก็คือน้ำที่ตกลงมาจากภูเขาเนี่ย มันก็เป็นน้ำที่ค่อนข้างจะแรงหลังจากไหลมาจากที่สูงแล้วก็ลงหาสู่ที่ต่ำเนี่ย มันยิ่งกว่าน้ำเชี่ยวอีกนะครับแล้วก็เราก็เห็นภาพของการช่วยเหลือของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อชื่นชมก็คือว่า เขา ทุ่มเทและเสียสละนะครับหรือแม้กระทั่งเจตสกีที่เข้าไปช่วยนะครับก็อันนี้เป็นความเสี่ยงนะนะครับคนที่โดน เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็อยู่ใน ภาวะที่อาจจะบอกว่าจิตใจอาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับต้องเห็นใจ แล้วก็ที่เชียงใหม่ก็มีนะครับ เราเห็นภาพแล้วเราก็ต้องบอกว่าชื่นชมคนที่ช่วยเหลือ ขอเป็นกำลังใจกับคนที่กำลังถูกทดสอบ และขออัลเลาะห์ทรงตอบแทนกับผู้ที่อะไรครับ ได้นำตนเองไปเป็นผู้ช่วยเหลือหรือสละทรัพย์สมบัตินะครับกับการที่จะโอนให้ ท่านมีองค์กรไหนใกล้ชิดท่านจะช่วยยังไงเข้าไปตอนนี้เห็นระดมทุนกันกับทุกทุกหน่วยงานเลยนะครับของผมในส่วนของผมในทุ่งคุก็มีการระดมทุนกัน นะครับแต่ว่า เราไม่ได้ช่วยเหลือเขาในช่วงนี้อย่างเดียวนะครับฝากไว้ก็คือ หลังจากที่น้ำ หมดแล้วน้ำหยุดแล้ว สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า ได้โทรไปนะครับ กับ บางบ้านหรือได้คุยกับบางคนนะครับ เสียงร้องไห้ที่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเขาเนี่ย ท่านพี่น้องเห็นภาพไหมครับว่าน้ำมันท่วม แล้วก็ใช้คำว่าตั้งตัวไม่ทันเนี่ย ถ้าตั้งตัวไม่ทันก็คือท่านนึกถึงภาพว่า หนังสือที่อยู่หลัง ฉากผมเนี่ยนะ ฉากที่อยู่ข้างหลังที่เป็นหนังสือเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าน้ำท่วมแบบนี้แล้วผมมีหนังสือแบบนี้ผมเก็บไม่ทันเนี่ย ถ้าถามส่วนตัวผมนะกับหนังสือเนี่ยผมร้องไห้ไหมผมร้องนะ เพราะกว่าจะไปซื้อได้กว่าจะไปแบกกลับมาได้กว่าจะ หาหนังสืออ่านได้เนี่ยท่านอาจจะบอกเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี search เข้าไปหาในอัลมักตะบะชามิละหรือว่าห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันมีแต่ไม่ทุกเล่ม นะครับเราก็ต้องบอกว่า เราไม่ได้หวงแหนเราไม่ได้รักจนกระทั่งว่าลืมอาคิเราะห์ แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นหนังสือแล้วท่านลำนึกว่าบางบ้านเนี่ย เสื้อผ้าเขาเขาอาจจะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ เสื้อผ้าเขาล่ะ ไม่ต้องถามว่าทองเขาอยู่ตรงไหนตังเขาอยู่ตรงไหนนะแต่ถามว่าเสื้อผ้าเขาแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเขา น้ำท่วมสามวันห้าวันถามว่ามันจะเกิด การเสียหายไหม ผมจึงขออนุญาตเชิญชวนว่า เราไม่ทิ้งกันและกันก็คือว่าหลังจากที่น้ำหยุดแล้วเนี่ยเราน่าจะมีการ ตั้งหางบสนับสนุนทำยังไงประสานกับประธานชุมชนประสานกับผู้ใหญ่บ้านหรือถ้าหากว่าเป็นชุมชนมุสลิมก็ประสานกับท่านอิหม่าม นะครับเงินมันจะได้ไปถูกช่องทางว่า เราได้ช่วยแล้วหรือท่านมีญาติพี่น้องโดยเฉพาะหรือมีคนที่เป็นญาติพี่น้องของท่านเฉพาะท่านก็ลองดูว่าช่วยเหลือกันสำคัญสุดก็คือว่าวันนี้เราต้องบอกว่า <coughs> ท่าน จะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหน เราก็ต้องบอกว่าเมื่อเป็นมนุษย์เราต้องช่วยกันเราก็เห็นว่า ภาพที่ส่งมาผมประทับใจมากที่ใช้ชื่อคำว่าบังด้วยนะ เป็นมุสลิมแล้วก็อุ้มสุนัข ขึ้นบนหลังเหมือนพาเด็กขี่คอ เดินฝ่าน้ำนั่นคือผมได้ถึงหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ซอฮาบะห์ เอารองเท้าแล้วไปตักน้ำแล้วให้สุนัขเลียเนี่ย มันเป็นภาพนั้นเลยผมเห็นภาพนั้นเลยก็คือว่าเราไม่ได้แยกว่ามุสลิมโดนสุนัขไม่ได้แต่ช่วยสุนัขไม่ใช่ไม่ให้ช่วย นี่คือภาพที่บอกว่ามันเป็นความประทับใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกับ ผ่านรายการฮาฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮาฟิซโลก นะครับผ่านสถานีทีวีนะครับก็เราเป็นมนุษย์เราต้องมีจิตที่มีความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราก็จะส่งช่วยเหลือ กับเบาที่อะไรครับ ที่มีความเมตตาแล้วส่งช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และก็เพื่อนสัตว์ด้วยกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอเราส่งตอบแทนญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน วันนี้นะครับก็เรื่องที่จะเล่าให้กับท่านผู้ชมพี่น้องได้รับทราบก็คือว่าการทดสอบที่กำลังเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการทดสอบของชัยคอฟาติมะห์ นะครับที่นครดูไบเป็นของนักฮาฟิซอต นักท่องจำหญิงแล้วก็ทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาโดยท่าน เลขาก็คือดอกเตอร์เอลียสซีเดะนะครับก็ได้ทำการคัดเลือก แล้วก็ส่งไปนะครับก็น่าจะเป็นนัก ท่องจำฮาฟิซอต มุสลิมะที่อยู่ เป็นตัวแทนของประเทศไทยแต่บ้านของท่านนะครับที่เห็นข้อมูลก็คือ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ก็ได้ไปร่วมทดสอบในการทดสอบครั้งนี้ด้วยโดยมีการคัดนะครับจาก ทางของดอกเตอร์เอลียสซีเดะนะครับที่เป็นมูลนิธิเพื่อการศึกษาอัลกุรอาน นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์อันนี้คือกิจกรรมแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราพักเบรกแรก เราก็จะ นำคลิปของการนำเทปบันทึกการ ถ่ายทอดสดนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า บรรยากาศของการทดสอบท่องจำกุรอานเขามีทั้งฮาฟิซผู้ชายฮาฟิซอผู้หญิง นะครับฮาฟิซอก็จะมีทดสอบเฉพาะของผู้หญิงอย่างเดียวเขา ทำกันยังไงท่องกันยังไงที่ขออนุญาตนำมา ออกให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็คือเพื่อ ท่านที่มีลูกสาวเนี่ย ท่านจะได้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วก็จะได้กระตุ้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกสาวของเราว่า อันนี้นะถ้าเข้าไปทดสอบตรงนี้ได้ โอกาสที่จะอะไรครับได้รับใบ เหมือนเป็นเกียรติบัตร แล้วก็ท่านก็ถ้าลูกหลานของท่านไปตรงนั้นได้เป็นฮาฟิซอแล้ว ก็สามารถที่จะนำใบ จบของท่านม หก หรือซะนะวี พร้อมกับใบที่เข้าร่วมทดสอบตรงนี้เนี่ย ยื่นสมัครที่ของ รัฐอาหรับอิมิเรตส์ได้นะครับ เพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะให้ลูกของเราได้เรียนต่อทางด้านศาสนากุรอานอันนี้คือเป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอีกประตูหนึ่งเป็นอีกบันไดหนึ่งที่ เราจะหาช่องทางลู่ทางกับการที่จะให้ลูกหลานของเรานั้นได้เรียนยังไง เราไม่ได้บอกว่าเรียนกุรอานจบสามสิบยุซแล้วจบเลยนะ วันนี้หลายๆประเทศนะครับที่มหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ มีคณะขึ้นมาหนึ่งคณะโดยเฉพาะเลยก็คือคนที่ไปเรียนที่นครมะดีนะห์เนี่ย คนไทยไปส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เข้าตอนรุ่นผมนะครับแต่ตอนนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์มีเด็กรุ่นใหม่ๆ ที่เขาเรียนจบฮาฟิซแล้วเขาเรียนจบซะนะวีไปแล้วเขาก็อยากจะเรียนอะไรครับเรียน เอ่ออัลกุรอานต่อยอดนะครับก็จะไม่ได้จบแค่ว่าจบสามสิบยุซแต่คุณจะต้องไปเรียนตั้งแต่ คนที่อยู่แถบโมร็อกโกคนที่อยู่แถบอะไรครับลิเบียเขามีการอ่านเช่นวัตตุฮาทำไมอ่านวัตตุเฮ ทำไมอะไรที่มาอ่านอะไรอูมู ถูกทั้งหมดนะ นั่นคือกิรออาต แล้วก็มีริวาริวายะที่มีการรายงานสืบทอดกันมาเนี่ยเขาอ่านกันยังไง แล้วก็บางประเทศซีเรีย ในอินโดนีเซียก็มีนะครับกับการที่เปิดโรงเรียนของกิรออาตอันนั้นเข้าไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะ และการทดสอบใน นครมักกะที่ผ่านมา ในรัฐคูเวตที่มีทุกปีนะครับเขาก็มีการอะไรมีการจัดทดสอบท่องจำกุรอานเพื่อจะรักษาไว้ที่อัลลอฮ์ทรงบอกว่ากุรอานไม่มีการถูกทำลายและกุรอานก็ยังคงอยู่ก็มีการทดสอบในเรื่องของกิรออาตนะครับทั้งเจ็ดหรือทั้งสิบแล้วแต่ประเทศที่จัด เราก็ต้องบอกว่าวันนี้ เราไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ลูกหลานของเราต้องได้ดีกว่าแล้วก็ต้องรู้มากกว่านะครับกับการที่จะศึกษา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อเขาได้ไปศึกษาในศาสตร์อัลกุรอานแล้วเนี่ย ต้องไปเรียนรู้ถึงว่าอัลกุรอานจะเขียนแบบภาษามุสลิมานี่เขียนยังไง ไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็เข้าใจเองได้นะครับมันมีกฎกติกาแล้วสมัยก่อนในยุคของซอฮาบะห์มีสระไหมมีจุดไหมแล้วจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมีจุดแล้วเราก็อำนวยความสะดวกกันถึงขนาดว่า แถบสี สีเขียวอ่านหน่วงสีฟ้าเสียงสะท้อนในบางเล่มกุรอานบางมุสฮับบางเล่มนะนะ แต่ว่าในเรื่องของการอำนวยความสะดวกถึงขั้นเขียนเป็นตัวคาราโอเกะเช่น บิสมิลลาห์บาบอยมาสรีสอเสือบิสมอมาสรีรอลิงมิงอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับ เราต้องเรียนภาษาอาหรับสะกดจากภาษาอาหรับ ท่านอาจจะมีความย้อนแย้งกับผมว่าอ่ะแล้วคนที่อายุเยอะล่ะแล้วคนที่อ่านไม่ได้ล่ะผมขอเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้ว่า ฐานเกิดของภาษาอาหรับกับภาษาไทยไม่เหมือนกัน ฐานเกิดของภาษาอาหรับมันมีอิอายาสมันมีความเป็นตัวตนและก็มีความพิเศษพิสดารมากๆก็คือว่าในภาษาไทยไม่ได้ไม่เหมือน ผมยกตัวอย่างถ้าท่านฟังช้าๆนะ รอเรือกระดอเด็กอ่านว่า รถ รอเรือกระสอเสืออ่านว่า รถ รอเรือกระทอถุงอ่านว่ารถรอเรือกระดอเด็กอ่านว่ารถใช่ไหมครับ รอเรือดอเด็กรอเรือสอเสือรอเรือทอถุง แต่รถเนี่ย เขียนไม่เหมือนกัน แล้วท่านก็มีคำเติมว่ารสชาตินั่นสอเสือ รถยนต์ ถอถุงรถน้ำดอเด็กคนต่างชาติบอกว่าภาษาไทยภาษาไทยมัน มันออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันท่านก็ต้องรู้อักษร ดังนั้นถ้าท่านไปใช้ตัวภาษาอาหรับเทียบว่ารถ รอวาวตารถ รอวาวถอถุงก็ตอตา ดังนั้น ภาษาอาหรับเนี่ยมันจะมีว่า ถ้าท่านอ่านตัวซันตัวซาก่อน แค่ไหนปลายลิ้น ตัวซันแค่ไหน ตัวไซตัวซีนตัวชีนตัวซอดตัวซอ แล้วท่านเอาอาลีฟไปตั้งอาลีฟซาอัส อาลีฟซันอัสอาลีฟไซอัสอาลีฟซีนอัสอาลีฟซีนอัชอาลีฟซอดอัสอาลีฟซออัส ต้องไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนรอเรือดอเด็กรอเรือสอสูงรอเรือสอเสือ ให้เป็นกำลังใจกันนะครับว่าวันนี้ถ้าท่านอ่านกุรอานไม่ได้ หาครูและหาหนังสือ ผมเชื่อถ้าท่านตั้งใจเพราะผมก็เป็นครูสอนกุรอานและผมก็ทำชุดฝึกติลาวตีขึ้นมาเนี่ย ผมสอนคนที่เป็นมุสลิมะใหม่มุสลิมใหม่นะครับสอนวันเสาร์อาทิตย์ไม่เกินสามเดือนอัลฮัมดุลิลละห์ มุสลิมะที่เป็นมุอัลลัฟที่เราเรียกว่าเป็นมุสลิมใหม่ที่ผมเรียกเนี่ยนะ เขาสามารถอ่านกุรอานได้ในระยะเวลาของการเรียนสามเดือนก็คือเดือนละสี่ครั้ง เขาสามารถที่จะออกเสียงผสมคำแล้วก็ที่เหลือก็ไปฝึกเป็นทักษะเอา ดังนั้นจึงบอกว่าไม่ยากถ้าท่านคิดว่าจะอ่าน ยอม ยอมเหน็ดเหนื่อยยอมทุ่มเทสามเดือนห้าเดือน แล้วถ้าท่านอ่านได้ท่านจะมีความสุขมาก แต่ถ้าท่านบอกก็ไม่เอาฉันอ่านจากตัวภาษาคาราโอเกะภาษาไทยนะ แล้วท่านอ่านไปแล้วท่านจะร้องไห้ เวลาไปเจอคนที่เขาบอกว่าตัวนี้อ่านไม่ถูกตัวนี้เสียงไม่ถูกตัวนี้ไม่ถูก อ่านดูเป็นเป็นตัวช่วยได้นะครับแต่ไม่ควรเอามาเป็นตัวยึดกับการที่จะเรียนอัลกุรอานเลยนะครับเอามาเป็นตัวช่วยเฉยๆว่าอ๋อถ้าตัวนี้กับตัวนี้เขาออกแบบนี้นะแล้วเราก็ไปใช้หลักว่าเสียงของภาษาอาหรับนะครับก็อันนี้ที่บอกว่าเรียนกีรออาตไม่ได้จบแค่กีรออาตแต่มีเรื่องของการใช้ตัวอักษรอีกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในยุคของใคร แล้วแต่เป็นคำเอกพจน์คำพหูพจน์ มุฟรอดยะเมาะ นะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องของ สุกูล ถ้าเป็นมัดลีนกับมัดอิวัตจะใช้ยังไงอันนี้เป็นเรื่องของศาสตร์ของด้านอัลกุรอานโดยเฉพาะที่บอกไม่ได้จบแค่ท่องจำนะครับก็เป็นกำลังใจว่า วันนี้ ตัวแทนของประเทศไทยก็กำลังทำการทดสอบนะครับอยู่ในบรรยากาศของการทดสอบแต่ตัวแทนประเทศไทยขึ้นทดสอบไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้นำเทปของการทดสอบนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อีกประเทศหนึ่งนะครับก็เป็นประเทศคีร์กิสถาน ที่เราเคยส่งตัวแทนของประเทศไทยไปนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ปีนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่เพราะปีก่อนด้วยกับ ความ ใกล้ชิดจากฝ่ายประสานงาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับก็คือ ความสัมพันธ์ของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาลีสามะนะครับ ท่านก็ได้มีความสัมพันธ์กับบรรดา ผู้รับผิดชอบเรื่องของการท่องจำกุรอาน แล้วก็ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ผมเป็นนายกสมาคมเนี่ยเขาก็ได้โทรมาประสานปีที่ปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ส่งตัวแทนของประเทศไทยก็คือนายรอยฮานของท่าน นะครับ ได้ส่งไปด้วยกับนามของสมาคม แต่เวลาส่งไปแล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เปิดน่านฟ้าว่าประเทศไทยของเรามีนักฮาฟิซ แต่ปีนี้เขาไม่ให้เราส่งแล้ว เขาให้ ส่งใหม่ส่งวิธีใหม่ก็คือ ให้ส่งคลิปไปก่อน การอ่านแล้วก็จะมีการสอบก่อน สอบก่อนก็คือว่าโอเคจะได้ไม่เสียค่าน้ำ บ้านเราเรียกว่าไม่เสียค่าน้ำค่าไฟ ถ้าใช้คำว่าต่างประเทศคือไม่เสียค่าตั๋วเครื่องบิน เขาสอบของเขาเองก่อนออนไลน์เลย สมมติถามสองคำถามสามคำถามถ้าผ่าน อินชาอัลลอฮ์เขาก็จะรับรองว่า โอเคนะคนนี้ผ่าน ถ้าประเทศหนึ่งมีส่งสองคนสามคนห้าคนได้ ก็แสดงว่าเขา ให้โอกาส แต่คนของเรา ไม่รักษาสิทธิ์ก็คือ ถ้าใช้คำว่า ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่น เราจะสมัคร เราก็ดูว่าสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานรับผิดชอบเรื่องของฮาฟิซนะครับ เราก็ให้สมาคมเนี่ยเป็นคนส่งหนังสือตอบกลับไปว่า โอเคนะขอส่งเด็กคนนี้แต่เราคัดกันก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นความน่าเชื่อถือในอนาคตต่อไป แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านก็มีพวกท่านก็สามารถส่งได้ท่านก็เขียนภาษาอาหรับได้แล้วส่งกันเองเนี่ย เวลาส่งกันเองปุ๊บมันจะไปชนกันเองเวลาชนกันเองปุ๊บครั้งเนี้ยถ้าสมมติเราส่งไปคนหนึ่งในนามสมาคมไม่ได้ แต่มีคนอื่นที่ส่งไปเองแล้วได้ มันจะย้อนกลับมาว่าคนที่ได้เขาก็บอกว่าให้หาหน่วยงานส่งไป แล้วมันจะเป็นหน่วยงานที่บอกว่าตอนนี้ มันรับผิดชอบโดย สมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทยเนี่ยรับผิดชอบเรื่องของฮาฟิซอัลฮัมดุลิลละห์ ไม่ได้บอกว่าเราเราประกาศตัวเราเป็นคนรับนะแต่มันเป็นชื่อของมันเนี่ยเราก็น่าจะจัดกระบวนการไปตามลู่ของของการทำงาน แต่ขึ้นกับ สำนักจุฬาราชมนตรี สำนักจุฬาราชมนตรีก็จะเป็นผู้ประสานผู้รับรองอีกทีหนึ่งเวลาไปมันก็ดูมีศักดิ์และเสีย นะครับก็ประเทศคีร์กิสถานน่าจะมีการทดสอบในประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับที่ประเทศคีร์กิสถาน เพราะว่าทางผู้แทนนะครับเหมือนมุฟตี มุฟตีไม่ใช่คนตอบปัญหานะถ้าประเทศอาหรับหรือประเทศที่ใช้หลักการของอิสลามหรือดำเนินตามแบบประเทศอิสลามเนี่ย ถ้าขึ้นชื่อว่าคนนี้เป็นมุฟตีเนี่ย บ้านเราก็คือท่านจุฬาราชมนตรี มุฟตีของเขาคือคนตัวใหญ่สุด นะครับแต่บ้านเราตำแหน่งก็คือบ้านเราไม่เรียกมุฟตีบ้านเราเรียกท่านจุฬาราชมนตรี ก็คือคนที่นำองค์กรน่ะ ก็มีการโทรกลับมามาโทรคุยเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยอับดุลฮามิดเป็นไงผมก็บอกว่าอินชาอัลลอฮ์เราคงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมพาคณะกรรมการบริหารสมาคมไปเยี่ยม แล้วก็ไปเชื่อมกับการที่จะ ไปดูโรงเรียนของท่านแล้วก็อาจจะมีการส่งเด็กของเราไปเรียนที่ท่าน เพราะว่าประเทศของเขามีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบขวบต้องจำกุรอานเนี่ยเราจะส่งยังไงเราจะไปยังไงนะครับก็ได้คุยกัน แล้วเขาก็บอกว่า ของฮะดียะห์ต้องไม่ลืมนะ เราดูนะครับว่าเราสร้างความสัมพันธ์กันก็คือไม่ได้ไปทดสอบอย่างเดียวทุกครั้งที่ผมไปหรือผมไม่ได้ไปผมจะบอกว่า หมวกนาดาเนี่ยแหละครับ แล้วมีโลโก้สมาคม ก็บอกว่าอับดุลฮามิดหมวก เอ่อ ผู้ใหญ่ก็คือบรรดาครูบาอาจารย์เขาชอบนะครับเราก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์สั่งแล้ว เดี๋ยวยังไงดูว่าจะฝากไปยังไงถ้าฝากไม่ได้ก็คงมีโอกาสได้เดินทางไปใครจะไปนะครับตั้งใจเลยประเทศคีร์กิสถานเขาบอกว่าเป็นสวิสเอเชียกลาง นะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเดือนสิบเอ็ด สิบสองอย่ามานะ หิมะปกคลุมไปไหนไม่ได้ แต่ถ้าจะไปเขาบอกในเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับหรือเดือนเนี้ยก็เริ่มจะมีหิมะตกแต่ถ้าสวยเขาบอกว่าต้นปี ก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะไปยังไงนะครับก็ใกล้ๆกับประเทศอุซเบย์ที่บอกว่าคนไปอุซเบย์เพราะมีอุโบสถของท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมุลลอฮ์ แต่ว่าประเทศนี้ เรามีการเปิด น่านฟ้าเพื่อจะไปดูโรงเรียนฮาฟิสนะครับก็ เป็นประเทศที่สอง แล้วก็ล่าสุดนะครับที่การทดสอบที่นครมักกะก็จบไปแล้ว นะครับอันนี้คือบรรยากาศการทดสอบเริ่มขึ้นแล้วก็สุดท้าย ก็มีหนังสือจากทาง รัฐคูเวตส่งมาที่สำนักจุฬาราชมนตรี ก็ได้รับมอบหมายจากทางสำนักจุฬาราชมนตรีให้ทำการ ส่งเด็กทดสอบฮาฟิซเป็นตัวแทนประเทศไทยไปทดสอบที่รัฐคูเวตประมาณเดือนพฤศจิกายนหนึ่งคนแต่ต้องส่งชื่อภายในวันที่ยี่สิบสามเนี่ย นะครับก็ได้ทำการคัดเลือกจากบุคคลที่มี มีการทดสอบในระดับต่างประเทศนะครับแล้วก็มีมีความสามารถ แล้วเราก็เลือกคนที่อะไรครับไปก่อนโดยปีนี้เราไม่ได้จัดเพราะว่า กับด้วยเวลานะครับ ผมจึง ขออนุญาตฝากกับท่าน ผู้ปกครองครูบาอาจารย์หรือนักเรียนฮาฟิซทุกคนว่า อยากให้ได้ยินคำว่า สมมติพรุ่งนี้ ทาง ประเทศอาหรับบอกว่าให้ส่งชื่อภายในอาทิตย์นี้และหนังสือมาถึงสำนักจุฬาสำนักจุฬาก็ส่งมาถึงผมก็บอกขอในวันพรุ่งนี้ วันเดียว เราก็ต้องบอกครับ ครับก็คือว่าเราจะไม่มีคำว่าปฏิเสธผมไม่ทันหรอกทำไม่ได้ไม่ได้ ถ้าอยู่กับคนอาหรับท่านต้องบอกว่า หรือแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐของประเทศไทยเนี่ยจะมีหนังสือหัวข้างบนแล้วว่าด่วนที่สุด ไม่ใช่ด่วนเฉยๆถ้าด่วนที่สุด ถ้าด่วนที่สุดถ้าท่านอยู่ภายใต้บังคับบัญชาท่านก็ต้องครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเขามอบให้สำนักจุฬาสำนักจุฬาส่งมาสมาคมสมาคมก็บอกครับ ครับมีสองวิธี ครับคืออะไรครับ เรามีเวลาเราก็ทำการคัดเลือกแต่ถ้าไม่มีเวลาเรามองดูตัวเลือก แล้วเราก็หาคนที่ อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะส่งได้ นี่คือการการคัดเลือกโดย สมาคมฮาฟิซอัลกุรอานไม่ใช่อยู่บอกว่าผมมีลูกดาราชายผมว่าดาราชายไปไม่ใช่ นะครับอันนี้คือท่านให้อามานะกับเราเราก็บอกว่าเราพยายามเลือกให้ดีที่สุดนะครับ และอินชาอัลลอฮ์ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเราก็คือมีความคิดว่าอินชาอัลลอฮ์ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีได้มอบปัจจัยนะครับก็คือเรื่องของเงินเรื่องของสปอนเซอร์หรือ บริษัทห้างร้านหรือองค์กรโรงแรมมูลนิธิต่างๆที่ต้องการจะร่วมเป็นสปอนเซอร์ร่วมกันนะครับ ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของสำนักจุฬาราชมนตรีก็คือ เราน่าจะต้องจัดงานประจำปีของเราแล้วแหละ งานประจำปีก็คือการทดสอบแบบอะไรครับ ทั้งประเทศ มีห้ายุทธสิบห้ายุทธยี่สิบหรือสามสิบหรือห้าสิบยี่สิบสามสิบ แล้วเวลาหน่วยงานหรือประเทศหรือที่ไหนมีการที่จะขอเด็กไปร่วมทดสอบเราก็จะมีรายชื่อ list ไว้ในในรอบปีก็ตั้งใจว่า อินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็นในช่วงก่อนรอมฎอน หรืออาจจะเป็นต้นต้นรอมฎอนเนี่ยจะมีการจัดทดสอบไว้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีเนี่ย เพื่อเราจะได้มี list รายชื่อดังนั้นใครที่ร่วมการทดสอบ แบบนี้ และทุกครั้งที่มีการเลือกนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีบอกว่าสมาคมหาเด็กให้หน่อย เราก็จะหาเด็กส่งไปนะครับตอนนี้เป็นข่าวสารแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อินชาอัลลอฮ์เสาร์หน้า คงจะได้พบกับพี่น้องทางภาคใต้นะก็จะมีโอกาสลงไป ที่ปัตตานีนะครับก็ไปที่หาดใหญ่เพื่อที่จะไปเข้ารับ อะไรปริญญา ของการปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับก็คือปอเอกนักที่หาดใหญ่นะครับก็อาจจะได้ไปเจอพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้บางบางท่านนะครับเจอกันทักกันบอกกันนะครับสลามกันนะครับแล้วก็เราจะได้คอยว่าทำงานรับใช้ศาสนาและก็สังคมกันต่อไปนะครับเดี๋ยว เราพักสักครู่หนึ่งแล้วเราก็มาพบกันในช่วงที่สองนะครับกับการติดตามในเรื่องของการทดสอบของชัยคอฟาติมะนะครับก็ ดูอาให้กับพี่น้องทางภาคเหนือด้วยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
بسم الله. بسم الله.